ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ กวางก็กำลังวางแผนนะคะ เลือกขบวนรถไฟค่ะ พรุ่งนี้เราจะมีทำทริปนะคะ เป็นทริปสั้นๆค่ะ เที่ยวจากลำปางไปยังอุทยานแห่งชาติดอยขุนตาลค่ะ ซึ่งเป็นการเดินทางด้วยรถไฟ และเราก็ยังไม่เคยนั่งรถไฟเลย คลิปนี้ก็เลยเป็นอะไรที่ต้องหาข้อมูลนิดนึง แต่ทีนี้สถานีที่เราไปลงนะคะ เขาไม่เปิดจองตั๋วค่ะ เพราะเราเดินทางแค่หนึ่งสถานีเท่านั้น จากนครลำปางไปยังสถานีขุนตาล และเราจะต้องรีบไปซื้อตั๋วเองนะคะ เขาขายวันต่อวันเท่านั้นค่ะ เพื่อไปซื้อตั๋วนะคะ ตั้งแต่ 8 โมงเช้า เพราะว่าถ้าซื้อไม่ทันทริปเราก็อาจจะล่มได้เลยนะคะ ก็จะมีขบวนเดียวนะคะในช่วง 10 โมง พลาดแล้วก็คือพลาดเลยค่ะ เพราะฉะนั้น